หลังละครมาตาลดาเปรี้ยงปร้างฟาดเรียบทั้งเรตติ้งกระแส และรางวัลทางผู้จัดและนักแสดงก็ได้ไปวิ่งฉลองเรตติ้งกันซึ่งวันนั้นนางเอกของเรื่องอย่างเต้ยจรินทร์พรก็ไปวิ่งด้วยแต่ยังไม่ทันไรก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกล้ามเนื้ออักเสบอดวิ่งซะงั้นจนล่าสุดสาวเต้ยก็ได้วิ่งสมใจและคราวนี้ได้ชวนกับเจมส์จิรายุและพี่ๆมาวิ่งออกกำลังกันเพื่อฉลองเรตติ้งของละครมาตาลดาด้วยซึ่งได้ลงรูปพร้อมแปะแคปชั่นว่า มารายงานให้ทราบว่าเต้ยมาวิ่งให้กับเรตติ้งของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาตาลดาแล้วค่ะครั้งนี้ราบรื่นดีกล้ามเนื้อไม่อักเสบแต่ขึ้นบันไดขาสั่นนิดหน่อยจบการรายงานสวัสดีค่ะหลังละครมาตาลดาเปรี้ยงปร้างฟาดเรียบทั้งเรตติ้งกระแส และรางวัลทางผู้จัดและนักแสดงก็ได้ไปวิ่งฉลองเรตติ้งกันซึ่งวันนั้นนางเอกของเรื่องอย่างเต้ยจรินทร์พรก็ไปวิ่งด้วยแต่ยังไม่ทันไรก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกล้ามเนื้ออักเสบอดวิ่งซะงั้นจนล่าสุดสาวเต้ยก็ได้วิ่งสมใจและคราวนี้ได้ชวนกับเจมส์จิรายุและพี่ๆมาวิ่งออกกำลังกันเพื่อฉลองเรตติ้งของละครมาตาลดาด้วยซึ่งได้ลงรูปพร้อมแปะแคปชั่นว่า มารายงานให้ทราบว่าเต้ยมาวิ่งให้กับเรตติ้งของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาตาลดาแล้วค่ะครั้งนี้ราบรื่นดีกล้ามเนื้อไม่อักเสบแต่ขึ้นบันไดขาสั่นนิดหน่อยจบการรายงานสวัสดีค่ะ